ไอโย สวัสดีครับแหมเช้านี้นะผมก็เพิ่งไปส่งลูกไปโรงเรียนนะส่งลูกสาวไปโรงเรียน2คนเลยนะครับผม ตอนนี้เรากลับมาอยู่นะครับในช่องของหมางงเล่นไปเรื่อยนะครับผม กับ Sever 1041 นะครับผม สำหรับคอนเทนต์นี้นะก็จะเป็น ทีมฮิวเนาะเล่นทีมฮิวนะครับเมื่อวานมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมตัว ละครนิดนึงนะครับผมเราเข้าไปเกมไปดูกันเลยนะครับ นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะไอ ตัวที่เพื่อนๆถามว่าไออะไรนะ ไอ ตัวฮิวอะตัวฮิวตัวไหนดีที่สุดนะสำหรับผมนะก็จะมองมีอยู่2ตัวนะก็คือเล่าปี่กับซุนฮกนะเพราะว่า มันตีแล้ว มันเด้งเลือดด้วยเนาะตอนบวก5นะอันนี้ผมทำบวก5ไว้เมื่อเช้าเนาะเรามาดูตอน skill บวก5นะครับสำหรับเล่าปี่เนาะ เห็นไหมเพื่อนๆเปลี่ยน 12% ของ damage ตรงที่ได้รับนะเป็นให้พีรักษาเป้าหมายฝ่ายตนเองทุกคนนะครับผม ซึ่งซุนฮกก็เหมือนกันนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าตัวซุนฮกอะ รู้สึกว่ามันจะได้แค่ ฝ่ายตนเอง3คนนะที่มี HP น้อยที่สุดนะข้อจำกัดอยู่ตรงนี้สรุปถ้าตัวฮิวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเล่าปี่นะครับผม อย่างตัวนี้ผมก็เลเวล46นะเมื่อเช้านะก็เลยเอาศาตราของเล่าปี่มาก่อน ที่เอามาเพราะอะไรรู้ไหมครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมันเพิ่มเติมนะเปลี่ยน 18% ของ damage ตรงที่ได้รับ เป็น HP รักษาเป้าฝ่ายตนเองทุกคนนะครับผมอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่า buff มันทับกันไหมหรือว่ามัน แยกกันนะเดี๋ยวเราต้องลองไปดูตอนช่วง ที่เราลอง ไปตีเพื่อนๆคนอื่นเนาะ ส่วนนี้นะครับผม มาดูตัวโจโฉนะ ตอนหลังจากทะลวงบวก5ไปแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ มันได้ skill มีโอกาส 40% ไม่ใช้โทสะนะครับอันนี้ถือว่าดีนะ ก็คือประมาณตี3ครั้งนะจะมีโอกาส1ครั้งนะฟลุกนะติดคือไม่ใช้โทสะนะก็คือ skill ฟรีเลยและเพิ่มโทสะให้เพื่อนๆฟรีด้วยนะครับผม ส่วนอันนี้เราก็มาดูนะไปเรื่อยๆนะ มีอันนึงนะที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะ มันจะเป็นตัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นตัวหยก นะ หยกกลมคืนโบนัสนะอันนี้สำหรับเพื่อนๆสายเติมผมมองว่าดีนะเห็นไหมเพื่อนๆทุกครั้งที่เราเติมนะเห็นป่ะ60หยกเราได้อีก60หยกนะ อย่างเช่นเนี่ยเราเติม300หยกเราได้ฟรีอีก240หยกนะสำหรับสายเติมแบบผมแนะนำเลยนะ ส่วนไอ้ชมพูขึ้นไอ้ pop-up เมื่อกี้นะก็เป็น ระบบศิษย์อาจารย์เนาะซึ่งเป็นระบบอาจารย์ของผมนะได้ ทำการเขาเรียกว่าอะไรกดกิจรายวันให้เนาะจนค่าความสนิทมันเพิ่มนะเห็นไหมเพื่อนๆนี่เห็นไหม เติม 3,000 หยกได้เพิ่มอีก900เบ็ดเสร็จเติมหมดเนี่ยน่าจะได้หลายพันหยกอยู่นะ ได้เพิ่มเติมนะส่วนอันนี้ก็การใช้หยกเนาะ เราก็ใช้หยกกลมสะสมไปนะครับผมมันก็จะมีกิจกรรมนะแค่4วันนะเพื่อนลงวันนี้ด้วยนะมันทั้งหมดแค่4วันเองนะครับ มารอตั้งแต่6โมง นะครับผม สำหรับ ในกิลเรานะเราก็เข้าไปดูนะครับเมื่อเช้าผมก็ขอประลองที่1ไปนะเพื่อเอา อาวุธนะแต่ก็ยังกดไม่ได้เพราะไม่พอนะครับผม อันนี้นะก็เป็น ให้เสร็จรายวันเพื่อนเนาะก็ทำไปนะครับ แต่ผมขออนุญาตนิดนึงนะ ขออนุญาตหัวกิวเนาะ หัวนะครับก็รบกวนนะ รับเพื่อนผมทีนะครับชื่อ MCD นะครับผม อันนี้ก็ เพื่อนก็อยากมาลองทีมด้วยเนาะ เราก็ยังไม่รู้นะว่าเพื่อนเราเล่นทีมอะไรนะ เดี๋ยวค่อยเข้ากดเข้าไปดูนะครับ เอาผิดแชทแบบทุยไม่ใช่ดิมันต้องกองทัพแม่โอ้โหผิดแชทตลอดนะครับผม <laughs> และทีนี้นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของ ไอ้ที่เป็นอะไรนะ ลืมนะครับผมลืมสคริปต์ไปช้างงั้นกลางอากาศนะครับ เราไปดูไอ้นี่ดีกว่านี่ตรงนี้สำคัญเลยนะครับเช็คชื่อ7วันนะครับอันนี้สำหรับสายเติมนะ ผมว่าคุ้มนะ175บาทถ้าคนเล่นตัวแดงนะผมว่าควรเติมนะอันนี้นะเพราะมันได้ทั้งตัวแดงด้วยด้วยสาตาของตัวแดงด้วยนะครับผม อันนี้สำหรับผมว่าคุ้มเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีทั้งหมด4สัปดาห์นะอันนี้สัปดาห์แรกนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมให้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมถุงทองนะครับเรามาดูถุงทองกันอันนี้ผมกดมาจากกิจ ล่องเรือลำน้ำใสนะ ฮีโร่คลื่นทะเลของเรานะครับชอบพูดชื่อผิดตลอดเลยนะครับ นะผมก็ไปแลกมาในร้านค้านี้เนาะโดยใช้ไอ้ม้วนอะไรนะผ้าไหมคลื่นทะเลนะอันนี้นะ คือผมสะสมมานะ3วันผมก็แลกมาได้1ถุงนะ ผมแลกไปแล้วนะแต่ว่าเหลือจากนี้อีก13วันอ่ะผมไม่แน่ใจว่าจะสะสมทันไหม ถ้าทันก็จะได้อีกถุงหนึ่งแต่ถ้าไม่ทันก็อาจจะ แลก นะครับเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผม อาจจะไม่เป็น หินดิบสาตาทองหินดิบสาตาเนาะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวนะอันนี้เราก็กดดองไว้ได้นะ หรือไม่อาจจะเป็นหลี่จี้โจอี้นะหลี่จี้โจอี้หรือซุนชิวจ้านก่อนะอันนี้ผมก็อาจจะกดเอาพวกนั้นมาทดแทนนะครับผม แล้วตอนนี้นะ ยังมีอะไรอีกเนาะที่เรายังไม่ได้ดูนะ อันนี้ ไม่ใช่นะ ส่วนอันนี้เราก็มากดไปนะ กดไปเลยนะครับอีกนิดเดียวนะเราใกล้จะได้ครบถึง 3,000 แล้วเนาะเราก็จะได้ตัวแดงอีกฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เราก็กดไปนะครับกดย่อยไปด้วยเนาะ นะครับต่อไปนะครับผมเราก็ ใช่มันมีอีกระบบหนึ่งเนาะที่ผมลืมแนะนำไปเลยเนาะ ซึ่งวันก่อนๆนะผมก็ได้ดูจาก คลิปของท่านแมวมึนมาเนาะอันนี้ผมก็มาบอกต่อเพื่อนๆเนาะเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็กดเข้าไปดูคลิปของท่านแมวมึนได้เนาะถ้าเป็น ความรู้เบื้องต้นทั่วไปเนาะหรือว่าเจาะลึกอะไรบางอย่างก็ไปที่ช่องของท่านไก่นะเจาะลึกตัวละครเลยนะของท่านไก่ นะครับอันนี้ก็เรามาลองดูนะว่า มันจะผ่านด่านได้ไหมนะแต่ผมมองแล้วว่าไม่น่าจะได้นะโอ้โห damage เราไม่พอนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาตัว damage เสริมมาทดแทนเนาะ มาเปลี่ยนตัวเอานะครับผม ต่อไปนะครับก่อนจะถึงเวลาที่เราจะ ไปตีคนอื่นนะแต่ น่าจะสู้ไม่ได้นะอันนี้เห็นไหมความรู้สึกดีเนาะเมื่อเช้าผมก็ได้มานะ80หยกนะมันขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับผม นี่ตรงนี้ภารกิจเนาะข้อความส่วนตัวแล้วก็ซิปไปหานะ แล้วส่วนอันนี้เราก็แลกของขวัญฟรีไปเห็นไหมได้ค่าอันนี้เพิ่มอีกเนาะ ค่าความสนิทสนมเพิ่มนะครับ อันนี้เราก็ไปซิปนะหา อาจารย์ของเรานะครับอาจารย์ปลายนะครับผม เห็นไหมภารกิจเสร็จปุ๊บเราเข้าไปกด เสร็จปั๊บแล้วก็ไปยืนยันภารกิจเสร็จปุ๊บเห็นไหมนี่เพื่อนๆได้อันนี้นะเหรียญวิชานะ ได้มา600เลยนะอันนี้ก็เนี่ยมันจะมีหินให้เราแลกเนาะแต่ต้องค่าสนิทเลเวล2ถึงจะแลกได้นะแล้วก็ มีหยกอันนี้นะหยกที่เอาไว้แลกเนี่ย 9,000 อันนะ ไม่ใช่หยกเดิมนะเป็นหยกกิจกรรมนะ เห็นไหมเพื่อนๆมันจะแตกต่างนะอันที่2จะเป็นฮิตนะ อันแรกจะเป็นโอกาส critical นะครับผม แต่สิ่งที่เหมือนกันคือลด damage นะ แต่ว่าเกมนี้มันก็มี damage 2ประเภทนะเป็น damage อะไรนะ damage กายภาพกับ damage เวทนะแล้วก็มี damage พิเศษอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น damage ทางอ้อมนะ มาครับอันถัดไปเนาะ อันถัดไปเราก็ ไปดูอะไรต่อดี ภารกิจก็ทำครบเกือบหมดแล้วนะครับ ต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะค่อยๆค่อยดูไปด้วยกันนะครับอันนี้ผมก็กดเสร็จให้หมดนะ กดนี่กดทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเพิ่ม EXP นะครับหรือว่ายาทะลวงนะเราก็กดขึ้นมานะครับนี่เมนูนี้นะเป็นเมนูพิเศษนะเป็นเมนู auto นะสำหรับตื่นเช้ามาปุ๊บ เราเลือกไว้เลยเราจะเอาตัวไหนนะแล้วก็คลิกไป เมื่อกี้ผมเอาโจผีออกนะเพราะว่า ไม่ได้ใช้แล้วนะผมเล่นทีมฮิวนะ นะครับผมก็จะกดเป็นอันนี้มานะทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็กดเปิด auto ได้นะมันจะมีอีกหลายอันนะอย่างขุนพลเนี่ยอันนี้ผมก็เอาออกหมดเลยนะครับ ให้เหลือแค่ โจโฉกับซูมาอี้นะ เอาไว้ทำกลศึกในอนาคตเรานะ ครับแล้วก็ยาทั้งยาทะลวงยา EXP มาให้หมดนะครับส่วนศาสตรานะครับผมก็จะเป็นของ โจโฉนะครับผมเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ของนะก็เอามาก่อนนะครับส่วนอื่นๆก็เป็นหินเลื่อนขั้นศาสตรานะกับศาสตราวุธส้มทั่วไป นะครับผมเอาแค่2อันนี้นะ แต่เพื่อนๆจะเอาอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมแต่ว่าหลักๆของผมเนี่ยจะเอาแค่2อันนี้พอนะครับ นะครับเอเทมมอเรากดไปแล้วนะแต่เช้านะฮะ ต่อไปนะครับผมมีอีกอันนึงนะนี่ฟังก์ชันรายวันนะอันนี้ฟังก์ชันสะดวกสบายมากนะสามารถทำภารกิจได้ครบนะอันนี้นะ อนาคตข้างหน้านะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดให้เมื่อไหร่นะที่แบบว่าสามารถตีบอสแบบออฟไลน์นะตอบคำถามหรือว่า ตีเรืออะไรพวกนี้แบบออฟไลน์นะมันมีให้นะครับผมเพื่อนๆ ส่วนนี้เรากดเปิดให้หมดเลยนะเพราะว่า เป็นภารกิจรายวันของเราเนาะแต่อันสุดท้ายผมยังไม่เปิดนะอันสุดท้ายมันจะเป็นแบบพเนจรเนาะพเนจร auto นะ อันนี้มันก็ขึ้นมาเลยนะว่าวันนี้เราได้ทำการ ทำอะไรไปบ้างแล้วนะ อย่างไอ้ที่เราทำไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าล้มเหลวนะหรือไม่สำเร็จเนาะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันก็จะรันให้เราอัตโนมัตินะอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับ คนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เวลาเร่งรีบยามเช้านะครับ เห็นไหมเพื่อนๆมันไม่สามารถกดยกเลิกได้ด้วยนะเมื่อกี้นะที่ผมลองกดดูนะ จนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นนะครับผมอันนี้คือเสร็จหมดแล้วนะ และนี่นะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะเราก็ ทำอะไรต่อดีลืมเลยนะ <laughs> ตื่นเช้าไปหน่อยนะช่วงนี้เบลอๆนะครับผมก็ อาจจะเสร็จงานนะก็ผมก็หาเวลามา นั่งเล่นเกมแคสเกมนะคลายเครียดนะครับผม ใช่ ประลองนะครับเราต้องลองนะครับอันนี้มา ลองกันเลยนะครับว่า เราจะสู้เขาได้ไหม ท่านฉีจิ้งซุนขออนุญาตนะครับผม มาลองกันนะครับผมว่า เปิดก่อนจะปูดไหม เห็นทุกทีนะเปิดทุกคลิปนะผมก็ โดนเล่นก่อนเลยนะ <laughs> ลืมดูกำลังตัวเองนะครับว่าสู้ได้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆพอโดนตีปุ๊บอะตอนบวก5นะตัวฮิวอะจะมีแค่2ตัวนะที่มันเด้งเลือดทั้งทีมนะ ไม่ใช่สิมีตัวนึงเด้งเลือดทั้งทีมอีกตัวนึงเด้งเลือดสำหรับ คนในทีมที่พลังน้อยกว่านะครับ3คนนะครับก็คือซุนฮกนะ2ตัวนี้ถือว่า ตัวยืนที่ดีนะ ในสายฮิวเลยนะ อ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปนะส่วนอนาคตข้างหน้านะ ตอนเลเวล65ผมอาจจะเอาหัวโตลงนะ เพราะหัวโตอะผมว่ามันสำคัญนะตรงที่ว่า ถ้าตำแหน่งแรกเราตายอ่ะมันชุบชีวิตได้แต่มันต้องรอบวก10เนี่ยซึ่งอันนั้นอ่ะไม่ต้องกลัวถึงแน่นอนนะครับผม ฮิวเข้าไปนะครับฮิวให้หลังคาบ้านกระจุยไปเลยนะครับผม เราก็จะตอดเล็กตอดน้อยไป ผมลืมบอกแนะนำเพื่อนๆนะ ผมก็แอบคิดนะถ้าผมเล่นอีกตัวหนึ่งเป็นพิษอ่ะหมายถึงว่าเอาตัวหลักแปลงเป็นพิษอ่ะ และยื้อ turn อ่ะน่าจะสนุกอยู่นะแต่ว่ามันจะยื้อเกินไปเพราะว่า late game แต่ละคนอ่ะ damage ตึงมากนะที one shot one kill เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกดีๆนะครับผม ต่อไปใครดี เอาใครดีนะ เรามันก็ห้าวซะด้วยนะแหมเห็นตีเขาได้นะก็อยากจะแบบ จัดตัวจัดหนักซะหน่อยนะ เราต้องขึ้นไปดูนะครับผมเอาใครดี ตัวภาระนะครับขออนุญาตท่านตัวภาระนะตัวภาระมาเจอตัวซุปเปอร์ภาระอย่างผม นี่ โดนเปิดก่อนเลยนะครับขนาดแค่เสี่ยวเกี้ยวก็ไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะ <laughs> โอ้โหลาโลกแบบไม่สมัครใจไปแล้วครับตัวหลักนะ น่าจะฮิวไม่ทันนะครับน่าจะฮิวไม่ไหว สำหรับสุดท้ายนี้นะผมก็ จะขอตัวลาไปก่อนเนาะเพื่อจะเตรียมตัวไปทำงานเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ถ้ามีอะไร ขาดตกบกพร่องไปหรือ มีคำพูดอะไรที่แบบ มันไม่สบายใจก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ เป็นเวลาแล้วเนาะต้องเตรียมไปทำงาน นะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปให้จบก่อนนะ <laughs> ถ่ายคลิปตลอดเลยนะผมนะ จะลาก็ไม่ลานะ เดี๋ยวดูให้จบนะครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม น่าจะแพ้นะครับ <laughs> พบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย